ONE ลุมพินี ซุปเปอร์บอน มั่นใจพร้อมสยบ ตะวันฉาย กระชากเข็มขัดแชมป์ ซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินพร้อมใช้ทักษะมวยไทยที่มีติดตัวมานานประชันความเดือดดาลตะวันฉายพีเคแสนชัย โดยเจ้าตัวเผยนี่คือโอกาสกลับมาทวงความยิ่งใหญ่บนสังเวียนระดับโลก ซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินอดีตแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท 145-155 ปอ วัย 33 ปีเตรียมเปิดกรุตำรำวัยรับบทผู้ท้าชิงบัลลังก์จากตะวันฉายพีเคแสนชัย เจ้าของตำแหน่งแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเดียวกันวัย 24 ปีในศึกใหญ่ส่งท้ายปี ONE ลุมพินี 46 วันศุกร์ที่ 22 ธันวาคมนี้ที่สนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ซุปเปอร์บอนเมื่อครั้งที่ได้รับบาดเจ็บจนต้องถอนตัวในครั้งแรก ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ถูกวางคิวให้ขึ้นประชันฝีมือกันแต่ก็ต้องมีอันแคล้วคลาดจากอาการบาดเจ็บและอาการป่วยยกทันหันของทั้งคู่ซึ่งซุปเปอร์บอนยอมรับว่าอาการบาดเจ็บในครั้งนั้นทำให้เขาต้องพักรักษาตัวและห่างหายจากการซ้อมร่วมเดือนเลยทีเดียวโดยซุปเปอร์บอนเผยว่า ตอนนั้นซ้อมเล่นเชิงแล้วกล้ามเนื้อฉีกครับก็เลยไปหาหมอทำ MRI จริงๆหมอบอกว่าต้องใช้เวลาอย่างน้อย 3 เดือนที่จะหาย 100% แต่ผมทำกายภาพบำบัดทุกวันบวกกับใช้เทคโนโลยีใหม่ๆในการรักษาเข้ามาช่วย ทำให้หายเร็วขึ้นครับแต่ก็เป็นเดือนเลยครับกว่าจะกลับมาซ้อมได้อีกครั้ง ซุปเปอร์บอนการันตีความโหดด้วยเข็มขัดแชมป์มวยไทยที่เคยคว้ามาได้ สำหรับการเผชิญหน้ากับตะวันฉายในครั้งนี้จะเป็นการกลับมาสู้ในกติกามวยไทยครั้งแรกในรอบหลายปีของซุปเปอร์บอนซึ่งจุดนี้เองที่ทำให้หลายคนมองเขาว่าอาจจะเสียเปรียบราชันมวยไทยขวัญใจมหาชนแต่สำหรับหนุ่มหน้ามนคนพัทลุงกลับมองว่าศาสตร์แห่งอาวุธทั้ง 8 เป็นสิ่งที่เขาเรียนรู้มาตั้งแต่ 5 ขวบแถมพ่วงด้วยดีกรีแชมป์มวยไทยระดับประเทศเป็นเครื่องการันตีว่าเขาจะไม่เป็นฝ่ายเสียเปรียบในไฟต์นี้อย่างแน่นอน ที่ผ่านมาผมเคยได้แชมป์ประเทศไทยกับรองแชมป์มวยรอบมา2รายการแล้วก็ป้องกันแชมป์ประเทศไทยได้2ครั้งครับไฟต์นี้ผมแทบจะไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยเพราะแต่เดิมผมเป็นมวยเข่าแล้วก็มีฟันศอกสลับมันเป็นลูกหากินของผมตั้งแต่สมัยชกมวยไทยอยู่แล้วครับผมแค่ไม่ได้มีโอกาสใช้มันในช่วงเวลาหนึ่งแต่ความรู้ของผมไม่ได้หายไปไหนอยู่ที่ว่าผมจะเอามันมาใช้ตอนไหนแค่นั้นเองครับ นอกจากนั้นซุปเปอร์บอนยังได้ศึกษาการชกของตะวันฉายจนรู้ซึ้งถึงจุดแข็งและจุดอ่อนอย่างละเอียดยิบโดยครั้งนี้เขาหมายมั่นปั้นมือที่จะแก้ตัวหลังเสียบัลลังก์คิกบ็อกซิ่งในช่วงต้นปีที่ผ่านมาและพร้อมกลับมาทวงความยิ่งใหญ่บนเวทีระดับโลกด้วยการกระชากเข็มขัดแชมป์โลก ONE มวยไทยจากเอวตะวันฉายมาครองให้ได้ นี่จะเป็นโอกาสแก้ตัวที่ดีที่สุดสำหรับผมที่จะได้กลับมาทวงความยิ่งใหญ่ถ้าผมได้แชมป์โลกมวยไทยผมก็จะกลับไปเอาแชมป์คิกบ็อกซิ่งของผมคืนผมยังอยู่ในเส้นทางที่จะกลับไปเป็นอันดับหนึ่งได้อยู่ไฟต์นี้จึงสำคัญสำหรับชีวิตผมมากครับ เนื่องจากบัตรเข้าชมศึก ONE ลุมพินี 46 ในสนามจำหน่ายหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง watch.onefc.com บางประเทศ Facebook YouTube ONE บางประเทศ เริ่มคู่แรกเวลา 19:30 น.และทางช่อง 7 HD กด 35 เริ่มรับสัญญาณสดเวลา 20:30 น.